ไปไปไป ดัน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  ราชาลำโตนะครับ
ฮ.นกฮูกนี่นะ
เท่าไรก็
37 บ่ได้บ่ มันติด 3 ข้างล่าง
เจ้า 57 58 ว่ามันได้หลายโหดว่า
น้ำหนัก 40 70 กิโลกรัม
เรียบร้อย เราบอกกันนะครับ ความปลอดภัยเป็นลำดับที่หนึ่ง ที่เรียกว่าเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานทีมงาน ฮ.นกฮูกตาโต นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ทำคะแนนได้เยอะๆ ทุกจุดต้องปลอดภัย หน้าฐานต่อไป หน้าฐานต่อไปอีก หน้าฐาน หน้าฐานนะครับ ไปอีกครับ ทางหน้าฐานนั้นเบิ่งด้วย โอ้ จะเป็นเจ้าพญาเนาะ ขอฉะนั้น ฮ.นกฮูกจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปไปไป ดัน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  ราชาลำโตนะครับ สมเป็นราชาลำโตนะครับ ฮ.นกฮูกตาโต โอ้ บินดีแฮงครับพี่น้อง เอาพี่น้องไปเบิ่งคอนำกันนะครับ ไปลุ้นคอนะครับ ลุ้นระบบการวางหางนะครับ แม่น เอ้ย คอไหมครับ สุดยอดนะครับ
แก่แน่
คันบ่เกียนนี่ผ่านเลยเด้ มันเกียนออก เกียนจับ
เอาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ถอยมาเบิ่งคอ นี่ครับ วางหางในตำแหน่งวางหางสูงนะครับ
เลข 4 คือเก่าเด้อ ฮ.นกฮูกเอ้ย
ออกมาจากไพโรจน์ รอหัวไฟครับ รอหัวไฟเปิดก่อน เปิดเรียบร้อย
วางหางได้ดีนะครับ โอ้
ใช้ขี้เกียจนี่ปกติอยู่แล้ว แต่ว่าท่อมันต้องเป็นตัว
โตเป็นได
หางดี
เออ
เพื่อนละ
สูงแฮง
ยังล่างเล่าอยู่นะครับ
อ๋อ
มันอาจจะมีปัญหานะครับ
แน่
บ่น่าสิ
นี่ครับ
สบาแน่โต
วางหางได้ยอดเยี่ยมครับ
วางหางให้มันดีๆแน่ จังซี่ได้ไหม วางหนึ่งนี่ก็ขึ้นบักดีหนึ่งเว้ย เป็นแม่โท
เดินทางดีๆวางหางดีๆนะครับ อู้ สุดยอดของเพิ่นนะครับ
ขึ้นอย่างงามเลย โอ้
ย
ขึ้นงามค่ะ
โอ้ย จะงาม
ขึ้นบ่มีหม่องตินะครับพี่น้อง
นี่ที่บั้งนี่มันจะบ่มีหม่องติ ก็นั่น มีแต่จังซี่เลยก็ยังว่า เออ
ถ้าผมว่ายังผิด เลข 400 ตามมา
หมอมายัง
วันนั้นผิดนะครับ ถึงในสภาพนี้
เออ ดีแฮงว่า ขึ้นได้ก็ไม่ลงได้ 400 บ่ต้องนี่
ขึ้นได้งามครับ บินงามพี่น้อง วางหางก็ได้สูงนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ น้ำหนักหางก็ดีนะครับ ตอนนี้ โอ้ โจโลโจโลอยู่พี่น้อง บ่อยากลงเลยครับ แม่น
เบานิ่ง สูง
บั้งไฟบ่หมุนนะครับ เบาแฮง
มันหมุนได้เด้ออ้าย
บ่หมุน
หมุนนี่อันตรายอีก
โจโลโจโลลงเลยนี่ ขนาดตากล้องยังพอล่างๆ เนาะ
บินสูงแฮงอะเนาะ
บินสูงแฮงครับ
อยู่ในปากเงินทั้งปากขาวทั้งปากไหลครับ เบา
บ่หมุน ไฟขวางทางเดียว
เบามาก
เบามากๆ
มันคือบ่ตี
บั้งไฟบ่หมุนนะครับ แต่ก็เบาดีครับ
240 ผ่านไป
240 ผ่านไปนะครับ
ลูกรักกันนี่ 400 ครับ
นี่
มันนิ่งโพดเนาะ
มันก็สิเสียบมากกว่า
มันอวยแน่จักหน่อย
เขากำลังนอนอยู่ เขากำลังนอนอยู่
เออ
โอ้ ที่ได้หา
โอ้ย 500 ในเถิน
ตำแหน่งหางนี่คือขาวบาง เทิงปากขาว ก่อนแจ่มแจ่มแจ่ม
มันบ่แน่ได้ล่ะพี่น้อง อาจจะได้เลขรุ่นเลข 500 คือว่าบ่
เหลี่ยมภาพ เหลี่ยมภาพมันเป็นบางจังหวะ
สิได้ 400 เอ้ย 300
เมื่อวานมัน
บั้งไฟสิเข้า 300 เลยเนี่ย
ขึ้นแบบนี้เลย
เออ
โอ้สุดยอดของน้ำหนักหางนะครับพี่น้องเบาดี
หัวด้านซ้าย หางด้านขวา
ไฟเริ่มอวยตัวหาไล่หมุนแล้วครับ
ล่างหัวด้านขวาหางด้านซ้าย เบานะ 300ผ่านไป
เอา 300ผ่านไป
หางขึ้นฝ่าขาวครับ
เดี๋ยวหลายครับ
400กว่า
โอ้ยเบา
เบา
นั่นเห็นว่าแม่ล่ะ
เราบ่เห็น
บ่มีปัญหาครับไฟโยกหมุนเรียบร้อย
400ก็หลายเติบ
400กับหลายเติบ
สูสีมื้อวานบ่
คิดว่าขอหลังนี่ได้
สูสีมือว่านนี่ครับ
แต่ว่ามื้อวานก็ขึ้นแบบนี้เลยเด้
ราคา
นี่มซอยไหมเฮ้ย
ก็ยังสิ
ให้เขาเมฆ
เปียดเด้อบัดราคาเฮาหนู
แม่อยู่กลางนี่
โอ้ยแม่ก็บ่เห็นนี่
เดี๋ยวแต่แนวนี้นี่ล่ะ
สอดเมฆไปครับสอดเมฆแล้วไป
นี่ที่ลงมายังจำอยู่แล้ว
น่ะ
จากป่าขาว มาเป็นป่าด้านขวาป่าขาว
เจ้าเห็นบ่ลั่น มันอยู่สูงบ่บัด
อยู่ด้านขวาจะไปขวานะครับ เบา
บ้านอยู่455
อ๋อ ก่อนทั้งกลางแต่ว่ามันสิอยู่ซ้ายขวามือทั้งกลางเลย
นี่ล่ะบ้านขึ้นคือกันจังซี่ล่ะ
นั่นนั่นนั่น
ขึ้นแบบนี้
แน่แน่ก้อนน้อยค่ะ
พื้นที่นะครับหนึ่งวัน
เห็นก้อนนี้บ่
ไปก็ได้
ก่อนใหญ่นี่
บ่ก้อนน้อยทั้งกลาง
เสียเบิด
ก้อนน้อยทั้งกลางนี่
ใส่ใส่
เอาหลุดลงมาแล้ว ลงสิมาก้อนล่างนั่น ก้อนล่างแล้ว
อาจารย์ให้
เสีย ก็เสีย
นี่มาแนมนี่
นี่
โยกไปในป่าขาวบาง
ไผล่ะ
โอ้ยจะเบา
นี่ล่ะแต่ก็บ่ได้ได้
ก้อน
โอ้นี่นี่
บ่หัวมันสิขึ้นงามแบบ
ลีลีดลีลีดลงมานี่พี่น้อง
บ้านราคายังสิแพงเด้อ
มันไปใกล้ที่นี่
400ผ่านไป
400ผ่านไป เหลืออีกหลายเติบ
ตายสิบ่500ซะบ่
ประมาณ7-80
ใส่
โอ้สุดยอดแห้งนะครับ ทีมงานฮอนกฮูกตาตัว
โอ้ยมันยางลงเบาคักนั่นน่ะ
เบาคักเบาเนี่ยว่ะ
เห็นอยู่แต่ก็เห็นแบบว่ามันเบา
ของ ภาคตะวันขยับมาด้วยครับ ตอนนี้ขยับแล้ว
สิได้บ่400
ขยับแล้วนะครับ
ขึ้นแล้ว
ป่าขาวมาเป็นทองเงิน
นั่นดิอุ้ยมัน
ป่าขาวก้อนน้อย
ได้ครับ กายผมว่า
เอารอลุ่นไปทั้งกันพี่น้อง
บ้านได้400
เก็บให้ทุกเม็ดครับ
440ผ่านไป
440ผ่านไป
70 80พุ่นแล้ว
70
525แต้ม
เออแม่น ขาด500อยู่25เพิ่นว่า อุ้ยตายตาย
ป่าขาวแดง
ตาดไม่ย่างสิราคาแพงเด้อบัด
เดินโตไป
เหลือสูงบ่ สาม ไม่ เท่าไหร่
70 แล้ว
460
ฮะ
60 ผ่านไปแล้ว 470 ได้บ่
70 แล้ว
70 ได้ 80 พุ้นล่ะ
85
80
3 478
478 คะแนนนะครับ ทีมงาน ฮ.นกฮูกตาโตนะครับ ราชาลำโตในวันนี้นะครับ 478 คะแนน
เอ้ย มาดีมาเลย